โรค PANIC คือ โรควิตกกังวลประเภทหนึ่งที่เกิดจากระบบประสาทอัตโนมัติทำงานผิดปกติ โดยระบบประสาทนี้เป็นระบบที่ควบคุมการทำงานของร่างกายหลายส่วน จึงทำให้เกิดอาการหลายอย่างร่วมกัน เช่น หัวใจเต้นเร็ว เหงื่อออกมาก ท้องไส้ปั่นป่วน วิงเวียน ซึ่งอาการจะเกิดขึ้นแบบฉับพลัน แม้ไม่มีสาเหตุหรือมีเรื่องให้ต้องตกใจ ผู้ป่วยจะมีความรู้สึกกลัว ตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก ไม่กล้าออกไปไหน หมกมุ่นเรื่องสุขภาพ จนส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน สาเหตุ PANIC เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีสาเหตุอะไรบ้าง โรคตื่นตระหนก PANIC มีสาเหตุเกิดจากอะไร ปัจจุบันยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่แน่ชัดของการเกิดโรคตื่นตระหนกได้ โรคตื่นตระหนกอาจเกิดจากหลายสาเหตุ แต่ปัจจัยเหล่านี้มีส่วนสำคัญ ได้แก่ พันธุกรรม ความเครียดสะสม อ่อนไหวต่อความเครียดหรืออารมณ์ที่เป็นลบ สมองและระบบประสาททำงานผิดปกติ สถานการณ์บางอย่างสามารถเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดภาวะตื่นตระหนกได้อย่างกะทันหัน โดยเฉพาะในระยะเริ่มต้นของโรค มีการวิจัยระบุว่าอาการและภาวะตื่นตระหนกมาจากปัญหาในระบบการทำงานของร่างกายที่ทำการตอบสนองต่อสถานการณ์คับขัน ยกตัวอย่างเช่น หากถูกเสือวิ่งโจมตีในป่า ร่างกายของมนุษย์ก็จะทำการตอบสนองอย่างอัตโนมัติ โดยเร่งอัตราการเต้นของหัวใจ เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมรับมือเผชิญกับสถานการณ์ที่อันตรายถึงชีวิต อย่างไรก็ตาม การวิจัยยังไม่สามารถชี้ชัดสาเหตุว่าทำไมอาการตื่นตระหนกถึงเกิดขึ้นเมื่อผู้ป่วยไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายนั่นเองค่ะ อาการ PANIC มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ อาการใจสั่นใจเต้นเร็ว หายใจขัดข้องแน่นหน้าอก เหงื่อออกตัวสั่น คลื่นไส้ท้องไส้ปั่นป่วน เวียนศีรษะหน้ามืด ชาตามมือตามเท้า และกลัวควบคุมตัวเองไม่ได้ การรักษา PANIC มีสองวิธีด้วยกันค่ะ วิธีที่หนึ่ง จิตบำบัด การบำบัดความคิดและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เป็นแผนการรักษาที่มีประสิทธิภาพสูง และมักถูกนำมาใช้เป็นวิธีการหลักในการรักษาผู้ป่วยโรควิตกกังวลค่ะ ซึ่งเป็นแนวทางการรักษาจะมุ่งเน้นให้ผู้ป่วยรับรู้และทำความเข้าใจถึงอาการของตัวเอง เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างที่อาจทำโดยไม่รู้ตัว นักจิตบำบัดจะชี้ให้ผู้ป่วยเห็นถึงสิ่งที่เป็นตัวกระตุ้นของอาการค่ะ ต่อไปวิธีที่สอง การรักษาด้วยยา ยาที่ใช้รักษาโรควิตกกังวลหรือ PANIC จะคล้ายกับกลุ่มยาที่ใช้กับผู้ป่วยโรคซึมเศร้า ยาที่ใช้รักษาผู้ป่วยโรคตื่นตระหนกมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ได้แก่กลุ่มยาต้านซึมเศร้า กลุ่มยาเบนโซไดอะซีพีน ช่วยบรรเทาภาวะตื่นตระหนกได้อย่างมีประสิทธิผล ค่ะก็ได้จบลงกันไปแล้วนะคะ กับการนำเสนอโรควิตกกังวลหรือ PANIC ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ